สวัสดีค่ะ A-Day Property คลิกอสังหาพัทยานะคะ วันนี้เรามารู้จัก ประเภทของคอนโดกันนะคะ ว่ามันมีมันมีประเภทที่มันแบ่งแยกยังไงบ้างนะคะ คอนโดมันก็จะมีอยู่ สาม สาม แบบหลักๆเลยนะคะ ก็จะเป็นคอนโด low rise นะคะ แล้วก็คอนโด middle rise แล้วก็คอนโด high rise มีอยู่ สาม แบบนะคะ คอนโด low rise ก็จะเป็นคอนโด พูดง่ายๆว่าเป็นคอนโดตึกเตี้ยๆค่ะ ตึกเตี้ยๆสูงไม่เกิน แปด ชั้นนะคะ คอนโดในลักษณะเนี้ยเขาก็จะเน้น Facility ซะส่วนใหญ่นะคะ เป็นสวนน้ำหรือว่าเป็น สวนหย่อมให้มีพื้นที่ส่วนกลางเนี่ยเยอะหน่อยนะคะ ส่วนใหญ่ที่ที่พัทยาที่เขาสร้างกันก็จะเป็น ตึกเตี้ยหลายๆตึกนะคะ อาจจะเป็น สาม ตึก สี่ ตึก ห้า ตึก หก ตึก แล้วก็สร้างสร้างล้อมรอบ สร้างล้อมรอบ Facility ก็คือสร้างล้อมรอบสระว่ายน้ำขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็จะตกแต่ง ในส่วนของสระว่ายน้ำเนี่ยก็คือให้มีกิจกรรมเล่นเยอะแยะมากมายนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็น คล้ายๆ คล้ายๆรีสอร์ทนะคะ ก็คือตกแต่งสไตล์รีสอร์ทนั่นเอง ส่วนคอนโด Middle Rise ก็จะมี จำนวนชั้นเนี่ยประมาณ ยี่สิบเอ็ด ชั้นนะคะ ก็ไม่ไม่สูงเกินกว่านี้นะคะ ก็จะเป็นคอนโดที่อาจจะอยู่ใน ในเขตที่ ทำเลดีนะคะ ทำเลดีหน่อย แต่ว่าไม่สามารถขึ้นสูงได้เนื่องจากตัว setback จากตัวถนน จากตัวริมชายหาดที่มันไม่สามารถที่จะขึ้นสูงได้ตามกฎหมายนะคะ เขาก็จะเลือกทำคอนโดขนาด middle rise กันนะคะ แต่ว่าในพัทยาจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะคะ ในพัทยาจะมีคอนโด low rise กับ high rise ไปเลยนะคะ และ และแบบสุดท้ายก็คือคอนโด high rise ตัวนี้พัทยาทำเยอะมากนะคะ ก็คือจะเป็นคอนโดสูงเลยตึกสูงนะคะ สามสิบ กว่าชั้นจนถึง สี่สิบ ตอนนี้น่าจะมีถึง หกสิบเก้า ชั้นนะคะ ที่ที่เป็นคอนโดที่ที่ที่สูงที่สุดในพัทยาที่เช็คได้นะตอนนี้ก็คือ หกสิบเก้า ชั้นนะคะ ตอนนี้ก็ ในส่วนคอนโด High Rise แต่ก่อนนะคะ ก่อนหน้านี้ก็จะไม่ค่อยเน้น Facility เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าจะเน้นขายวิว แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยก็จะมี Developer อยู่เจ้าหนึ่งนะคะ ที่มาทำตลาดคือเป็นคอนโด High Rise ด้วย แล้วก็ทำ Facility แบบเป็นรีสอร์ทเลยนะคะ เป็นสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ แล้วก็จัดสวนอย่างสวยงามเลยนะคะ ซึ่งมันก็ทำให้ดึงดูดแล้วก็ ได้รับการตอบรับที่ดีจากลูกค้ามากๆเลยนะคะ เป็นมิติใหม่ของพัทยาเหมือนกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของคอนโด high rise ตอนนี้นะคะก็จะมีเพิ่มเติมขึ้นมาจะเป็นทำสระว่ายน้ำนะคะ ซึ่งเป็นส่วนใหญ่ถ้าถ้าเป็นโครงการใหญ่ๆหน่อย ก็จะทำสระว่ายน้ำสอง sky swimming pool เนี่ยสอง สองสระนะคะ ก็จะส่วนใหญ่นะคะจะเลือกกลางกลางตึกหนึ่งสระแล้วก็จะเป็น top top floor อีกหนึ่งสระนะคะ ซึ่งทำให้ตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครสนใจที่จะซื้อคอนโดที่พัทยานะคะ ก็จะ มีตัวเลือกเยอะแล้วก็ คุณภาพในเรื่องของการทำ Facility ยังไงให้ดึงดูดนะคะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะที่จะลงทุนคอนโดในพัทยาก็สามารถเดินทางมาที่พัทยาแล้วก็เลือกเลือกดูเลือกช็อปได้เลยนะคะ แล้วก็ สามารถหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตได้เยอะแยะมากมายนะคะ หรือไม่ถ้าเกิดว่าอยากสอบถามเพิ่มเติมหรือว่า เราไม่รู้เลยว่าเราจะไป ไปที่ไหนก่อนแล้วคอนโดมันมีตั้งแบบร้อยๆโครงการ คือจะไปที่ไหนจะก็สามารถที่จะสอบถาม เอเจนต์ที่พัทยานะคะ เพราะว่าที่พัทยาเนี่ยเขาก็จะมีเอเจนต์ในการบริการเรื่องพวกนี้อยู่แล้วนะคะ ซึ่งในตรงนี้ก็จะฟรีนะคะสำหรับค่าใช้จ่ายก็คือเราไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะคะ ก็คือสามารถที่จะให้เอเจนต์หลายๆเจ้านะคะ ก็คือพาไปช็อปพาไปชมเพื่อที่จะ ถามข้อมูลจากเอเจนต์ต่างๆได้ด้วยนะคะ มันเป็นการ ย่นระยะเวลาประหยัดเวลานะคะ ประหยัดพลังงานเราด้วยนะคะ เพื่อที่จะหาคอนโดที่ถูกใจได้เร็วขึ้นนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะคะ เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ